แล็บสาม การทดสอบความแข็งของเหล็ก วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ ชิ้นงานทดสอบความแข็ง เป็นแผ่นเหล็กลักษณะผิวเรียบ อุปกรณ์วัดขนาดรอยกด ชุดหัวทดสอบความแข็งของเหล็ก วิธีการทดสอบ เตรียมชิ้นทดสอบ ติดตั้งหัวกดบริเนลกับเครื่องทดสอบความแข็ง และวางชิ้นงานบนแท่นทดสอบ หมุนแท่นทดสอบให้ชิ้นงานสัมผัสกับหัวกดพอดี ให้แรงกดบนชิ้นทดสอบโดยใช้น้ำหนักเริ่มต้นที่ สิบ กิโลกรัมฟอร์ส เปิดเครื่องและโยกคันโยกให้เป็นโหลดดิ้ง ให้แรงกดบนชิ้นงานประมาณ สามสิบ วินาที ทั้งหมด สี่ จุด โยกคันโยกให้เป็นอันโหลดดิ้ง และปิดเครื่อง หมุนแท่นทดสอบลง นำชิ้นงานออก วัดขนาดรอยกดด้วยอุปกรณ์วัดขนาดรอยกด รอยกดละสองครั้ง พร้อมจดค่า ตารางบันทึกผลการทดสอบความแข็งแบบบริเนล ตัวอย่างการคำนวณ บี เอช เอ็น เท่ากับ P ส่วนด้วยพาย D ใหญ่ส่วนสองวงเล็บ D ใหญ่ลบรูท D ใหญ่กำลังสองลบ D เล็กกำลังสอง P เท่ากับน้ำหนักกดหน่วยเป็นกิโลกรัม D ใหญ่เท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของหัวบอล D เล็กเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของรอยกด จะได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปดส่วนเก้าจุดแปดหนึ่ง ส่วนด้วยพายคูณห้าส่วนสอง คูณด้วยวงเล็บห้าลบรูทห้ากำลังสองลบหนึ่งจุดหนึ่งกำลังสอง เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดสาม กิโลกรัมต่อตารางมิลลิเมตร หรือเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดจุดสามห้าสี่ เมกะปาสคาล ตารางสรุปผลการทดสอบความแข็งแบบบริเนล